มาดูการอัปเดตของเหรียญชิบะมั่งนะครับ เนื่องจากตอนนี้ระบบภายในจะมีการพัฒนาโหนดหรือมีอะไรพวกนี้ รวมถึงเรื่องของ ELON MUSK ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัว
อยากฝาก SHIBA INU และได้ดอกเบี้ยเยอะ ผมแนะนำกระดาน OKX
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในฝั่งของ ELON MUSK กันก่อนนะครับ เราก็ไปของชิบะ แล้วก็ตามด้วย OKX นะครับ ท่านใดอยากจะใช้บริการของ OKX นะครับ OKX มีข้อดียังไงบ้าง หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการ stake นะครับ เราก็เรื่องของ Grid Bot นะครับ อันนี้เก่ง แต่เรื่องของการ stake เนี่ยนะครับ ใครที่เข้าไป stake หรือเข้าไปฝากเนี่ย earn ก็ได้นะครับ ตัวของ PEPE เนี่ย ก็จะมีดอกประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ช่วงนี้ PEPE ดอกเยอะนะ ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ ส่วนชิบะนะครับ ดอกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถที่จะฝากได้ทุกวันคุณก็จะได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายละเอียดอะประมาณนี้ เอาแหละนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาเข้าเรื่องของตัวของชิบะกันดีกว่านะครับ ตัวของ ELON MUSK กันดีกว่า เนื่องจากวันนี้มัน มันเป็นเรื่องดราม่านะครับ สองเรื่อง คือเรื่องหนึ่งคือเรื่องของภาษี เรื่องหนึ่งคือเรื่องของคุณแกรี่เกนเซอร์นะครับ ตั้งใจที่จะปัดราคา ตั้งใจที่จะทุบราคาด้วยนะครับ ก็บอกว่า บิตคอยน์ เนี่ย มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ไม่มีค่านะครับ คริปโตเป็นสิ่งที่ไม่มีค่านะครับ คุณค่าโดยธรรมชาติหรือโดยธรรมชาติ คือมันไม่มีค่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยนะครับ ก็เป็นการถกเถียงกันระหว่าง Coinbase กับกลต.นะครับ นั่นก็คือคุณแกรี่เกนเซอร์ เขาก็บอกอย่างนี้นะครับ เป็นการแบบทุบตลาดครั้งใหญ่ รวมถึงมีอีกเรื่องนะครับ เรื่องของภาษี เนื่องจากไบเดนเนี่ย เขาจะยกเลิกหนี้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษานะ คุณไปฟังข่าวของตัวของลูน่าหรือเทอร่าเนี้ยผมจะเจาะให้ละเอียดนะครับ ในวันนี้นะ ที่ผมทำคลิปอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ แต่เอาเป็นว่าคือยกเลิกนะครับ แล้วมันมีนักวิเคราะห์บางกลุ่มเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยจะเป็นภาระสำหรับคนที่ถือบิตคอยน์หรือคริปโตนะครับ ก็จะเสียภาษีนะครับ คือจะจะต้องเสียภาษีนั่นแหละในอนาคตมีการคิดภาษีจาก บี ที ซี เพิ่มนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีผลทำให้ ทำให้เกิด side effect นะครับของ บี ที ซี แน่นอน บี ที ซี จะมีการพุ่ง อย่างแน่นอนนะครับ มันก็เป็นเรื่อง ในอนาคต นะครับ ที่เราต้องต้องติดตามกัน แต่มันมีแน่นะครับ แต่เรื่องของภาษีเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจนะว่าจะผ่านหรือเปล่าในการร่างกฎหมายอันนี้ แต่นะครับ วันนี้บิลลี่มาคัสนะครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin ก็โพสต์ใน X หรือ Twitter นะครับ แสดงความไม่พอใจ เกี่ยวกับจุดยืนของเรื่องของภาษี นะครับ โดยโพสต์ลงในชิเบโตชินากาโมโตะวันที่ เก้า ตุลาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่ บิลลี่มาคัสพูดถึงสกุลเงินดิจิตอลละกันนะครับ จับใจความประมาณนี้ นะ ไม่น่าจะสำคัญอะไรมาก ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ ชิบะนะครับ เนื่องจากชิบะเนี่ย เขากำลังที่จะมีการ บูรณาการ นะครับ ชิบะเรียมอีกครั้ง ผู้ให้บริการโหนด อันนี้ชื่อ Now Node นะครับ ก็จะมีการนำขอบเขตสกุลเงินดิจิตอลนะเพิ่งใช้แพลตฟอร์ม X เพื่อเผยแพร่การอัปเดตนะครับ ที่สำคัญของชุมชน SHIBA INU โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานของ Now Node ก็ได้ทวิตนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังดำเนินการบูรณาการใหม่กับบล็อกเชน SHIBA INU หรือชิบะเรียม นะครับ ก็น่าจะเป็นการแถลงการแหละนะครับ ซึ่งอันเนี้ย คนโพสต์ก็คือ Now Node นะครับ โพสต์ใน X App วันที่ แปด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ว่า อาจจะมีการอัปเกรดกันอะไรกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาข่าวต่อไปนะครับ เป็นข่าวของ SHIBA INU นะครับ หัวหน้าก็คือชายโตชิคุสมะ ก็ได้วิจารณ์นะครับ เกี่ยวกับ ต้องการใช้งานเพื่อย้ายชิป นะครับ เพียงพูดเอาไว้นะ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นยังไง เนื่องจากวันนี้มันเป็นไวรัลด้วยนะครับ มีคนหนึ่งนะครับ ชื่อ Solo Base Max นะครับ เขากล่าวว่าชัยโตชิคุสมะผู้ผู้พัฒนาหลักเนี่ย ต้องทำอะไรสักอย่าง นะครับ เนื่องจากราคาของชิบะมันตกต่ำนะครับ เราก็ระบายความคับข้องใจ นะครับ เราก็ผู้ใช้โทรหาคุสมะนะครับ ขณะตอบในการอัปเดต X ด้วยของ ผู้นำของชิบะ นะครับ อินุ เกี่ยวกับการขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์กับ isarel ครั้งใหม่ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าชิบะยังไม่ทันขยับเลย สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนมาแล้ว นะครับ อันนี้เป็น เป็น ความหวังของชุมชนเลยนะครับ มันดำมืดไปเลยนะ สงครามมาอีกแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จสงครามรัสเซียยูเครนเลย ยังไม่เสร็จเรื่องของ ของแกรี่เลย ยังไม่เสร็จเรื่องของไบเดนเลยนะครับ สงครามมาอีกแล้ว แต่ไชโตชิคุสมะนะครับได้โพสต์วันที่ แปด ตุลาปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะเขาโพสต์อย่างนี้ เมื่อเสียงสะท้อนของเทศกาลโบราณนะครับจางลง เราจะเดินเข้าไปในเงามืดของสงครามอีกครั้งหนึ่งฉันพบว่าตัวเองกำลังเดินข้ามหุบเขาแห่งการใคร่ครวญข้าพเจ้าขอวิงวอนชาวโลกพิจารณาถึงคำถามอันเป็นอมตะร่วมกับข้าพเจ้า นะครับเราก็มีภาษาฮีบรูว่าลามะ นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นข้อความแกะมาถ้าเกิดผมแปลผิดก็ขอประทานอภัยด้วยละกันข้อความแปลประมาณนี้นะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์มันย่ำแย่ นะครับ มัน มันจะทำอะไรมากก็ไม่ได้หรอก นะครับ ดังนั้นคุณก็ต้องรอต่อไปนั่นแหละ มาข่าวต่อไปนะครับ ชิปเนี่ยจะมีบล็อกเชนที่จะสร้างความแตกต่างกันออกไป นะครับอันนี้เป็นการประกาศของ Shib Association เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับชี้แจงมุ่งเน้นของ SHIBA INU ด้วย ฉะนั้น Shib Association เนี่ยได้ริเริ่มก่อตั้งตั้งแต่เดือนสิงหาคมโดยทีมงานที่อยู่เบื้องหลังคือ Shibburn นะครับก็เป็นการพยายามที่จะผลักดันการยอมรับของ SHIBA INU แล้วก็มีการแบ่งปันเชิงลึกแล้วก็แผนการเปิดตัว ฉะนั้น ตามที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ The Crypto Basic Blockchain ใหม่จะมุ่งเน้นไปที่ชิปเท่านั้นนะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถชำระค่าธรรมเนียมด้วยเนื้อหาเวอร์ชั่นที่ เป็นเวอร์ชั่นที่สามารถที่จะใช้งานนะครับสำหรับผู้ใช้เนี่ย ที่จะใช้งานได้อย่างแพร่หลายแล้วก็เป็นการยอมรับมากขึ้นดังนั้นการประกาศดังกล่าวก็จะนำไปสู่การคาดเดาของ chain ใหม่ ที่จะแยกตัวจากบล็อกเชนที่มีอยู่ แม้แต่ ตัวของบล็อกเชนที่แยกจากออกมานะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะมีการบูรณาการนะตัวของบล็อกเชนนะครับดังนั้นตอนนี้เขาก็เตรียมแล้วนะครับที่จะพัฒนา chain ของ layer ที่หนึ่งนะครับที่จะย้ายอะไรต่างๆเนี่ยไป chain ของ layer ที่สองเนาะเพราะชิบะเหลี่ยมนี้เป็น chain ชิบะเหลี่ยมของ layer ที่สองนะครับมาจาก Shib Association นะครับวันที่แปดตุลาคมปีสองพันยี่สิบสามเป็นการโพสต์เอาไว้ นะครับเพราะว่าชิบะเหลี่ยมนะครับ layer ที่สองนะครับก็เหมือนปัญหาแบบเดียวกับตัวของ Ethereum layer หนึ่ง นะครับเขาเนี่ยมีปัญหาคือการอัปเกรดเป็นชิปไอ Ethereum layer ที่สองมันทำไม่ได้รวดเร็วนะครับมันช้าใช้เวลาหลายปีเพราะว่าเขาต้อง เอาข้อมูลนะครับ จากเครือข่ายของ Ethereum อ่ะย้ายไปใน layer ที่สอง แล้ว Ethereum มันเป็นเหรียญใหญ่ด้วยข้อมูลต่างๆมันเยอะมากนะครับฉะนั้นชิปก็จะเป็นแบบเดียวกันก็เลยทำให้ มีทีมงานออกมาบอกนะครับว่าเขาต้องต้องมีการปรับปรุงไอ้ ตัว ชิบะเรียมครั้งใหญ่ นะครับ อาจจะมีการสะดุดติดขัดอะไรด้วยไปนะครับ เป็นฝั่งของข่าวของ Ethereum เนื่องจาก Ethereum ลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หลายคนนะครับ ก็เลยเรียกว่า Ethereum Maximalist นะครับ เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของ อี ที เอช เนี่ย หรือ อี ที เอช นะครับ กับสกุลเงินดิจิตอลในสภาวะเงินฝืด นะครับ ก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเท่านั้น นะครับ จากนั้นเขาก็เลยเดาว่าการเพิ่มขึ้นของ Ethereum อ่ะ นะครับ ประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ใน สามสิบ วันเนี่ยจะมีขึ้น ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทีมงานของ อี ที เอช นะครับ หรือ Ethereum เนี่ย เครือข่าย เขาจะมีการเพิ่ม อี ที เอช ขึ้น นะครับ เพราะว่า น่าจะเกิดสภาวะเงินฝืดคือวานอะ เก็บ Ethereum แบบตะกละเลยนะครับ คือเก็บเอาไว้เราก็ไม่เคยสนใจอะไรเลย นะครับ ในแพลตฟอร์มใน Cold Wallet ต่างๆ เราไม่ยอมออกมาทำกำไรนะครับ เนื่องจากสภาวะมันไม่ค่อยดีด้วย เขาก็เลยทำการเพิ่ม หรือมิ้นอุปทานของ Ethereum ขึ้นมา ใน สามสิบ วันเขานับได้เกือบ สามหมื่น อี ที เอช นะครับ เทียบ เท่ากับประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ตามข้อมูลของ อัลตราซาวด์ ดอท มันนี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลและการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของปริมาณ อี ที เอช นะครับ ในการหมุนเวียนนั้นส่วนใหญ่ นะครับ ต้องมี กระแสธุรกรรมที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ของเครือข่ายของ Ethereum ฉะนั้นการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที น้อยลงมากนะครับ แล้วกิจกรรม DeFi ก็น้อยลงมากเลยนะครับ ก็เลยจะมีการเพิ่ม Ethereum ตรงนี้นะครับ โอเค เอาผมเอาข้อมูลเอาไว้ตรงนี้นะครับว่า อาจจะเป็นส่วนดีก็ได้นะครับ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ เพราะว่า สิบสอง ตุลาคมอาจจะมี การ approve นะครับ ตัวของ Ethereum Future อี ที เอฟ นะครับ ของ VanEck ก็ต้องติดตามกันว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ ทำให้ราคาของ Ethereum มีการขยับหรือเปล่า หรือ อี ที เอช มีการขยับไปสักนิดหนึ่งหรือเปล่าครับ ข่าวสุดท้ายนะครับของวันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ โอ เค เอ็กซ์ นะครับ ก็มีการเพิกถอนสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยถึง เก้า คู่ด้วยกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เค โอ แอล ยู เอส ดี ที จี เอ็ม ยู เอส ดี ที เอส อาร์ เอ็ม ยู เอส ดี ที เอส อาร์ เอ็ม ยู เอส ดี ซี นะครับ แล้วก็ ยู เอ็ม อี อี นะครับ ยู เอส ดี ที แล้วก็ U ไอตัว ยู เอส ดี ที ต่อ ยู เอส ดี ที ด้วย แล้วก็ เอ็ม ไอ ที เอส ยู เอส ดี ที เจ เอฟ ไอ ยู เอส ดี ที เอส โอ เอส ยู เอส ดี ที นะครับ เอส โอ เอส ก็เป็นกลุ่มของเหรียญ ที่ให้นะครับ ผลตอบแทนสูงเหมือนกัน ฉะนั้นการเพิกถอนจะเกิดขึ้นวันที่ ประมาณเวลาวันที่อ่าประมาณเวลากันนะครับ คือ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ของวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ก็จะยกเลิกคู่เหล่านี้หมดเลย นะครับ ฉะนั้น ใน เก้า โทเค็นเนี้ยนะครับ อย่าง เค โอ แอล จี เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม ยู เอ็ม อี อี แล้วก็ วี เอ แอล ยู อี นะครับ แล้วก็ มิด อย่าง เอ็ม ไอ ที เอส แล้ว เจ เอฟ ไอ เอส โอ เอส จะถูกระงับเวลาประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ผู้ใช้ควรจะจัดการสินทรัพย์ตามนั้นนะครับ เนื่องจากว่า สถานการณ์ของเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของ Market Cap ด้วย นะครับ ก็ตามเวลาที่กำหนดนั่นแหละนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ย ช่วงนี้ โอ เค เอ็กซ์ นะ น่าจะมีการปรับนะครับ ไอตัวของ เหรียญมากขึ้น เพราะว่ากระดานเขาใหญ่ นะครับ ก็อย่างที่จดทะเบียนในอังกฤษ นะครับ ในสหราชอาณาจักรก็ ยกเลิกไปหลายตัวเลยเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าในสหราชอาณาจักรมันมีกฎระเบียบเยอะนะครับ ฉะนั้นเหรียญอะไรที่เถื่อนจริงๆเขาก็เอาออก นะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Mission New Moon VIP นะครับ กับชิบะนะ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกระดาน โอ เค เอ็กซ์ ไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า โอ เค เอ็กซ์ นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อีกหนึ่งกระดานที่ผมแนะนำที่ให้ดอกสูงนะครับ อย่างเช่น PEPE อย่างกระดาน โอ เค เอ็กซ์ นะ ซึ่งอันเนี้ยดอกนะครับรายวันอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งดอกสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข แต่ระยะเวลาแต่ละตัวนะครับสำหรับกระดาน โอ เค เอ็กซ์ ก็ถือว่าเป็นกระดานไม่เลวเลยที่จะเข้ามาใช้บริการ